สัญญาณเตือนโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมร้อนนะครับ เกิดขึ้นได้กับทุกคนในช่วงอากาศร้อนจัดนะครับ และเป็นอันตรายถึงชีวิต หากว่าท่านมีอาการเหล่านี้ก็คือมีความเสี่ยงที่จะเป็นฮีทสโตรกปวดศีรษะเวียนหัว หน้ามืด ปวดเมื่อยเนื้อตัว อ่อนล้าจนถึงขั้นหมดสติ หายใจเร็ว หัวใจเต้นเร็ว ผิวหนังแห้ง ไม่มีเหงื่อนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้หรือเห็นคนใกล้ชิดเป็นแบบนี้ รีบทำการปฐมพยาบาลโดยด่วน และรีบโทร 1669 เรียกรถฉุกเฉินมารักษาด่วนนะครับ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือ พาเข้าที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเท ถอดเสื้อผ้าให้เหลือน้อยชิ้นเพื่อระบายความร้อน ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบ ซอกคอรักแร้ขาหนีบหน้าผากและพัดลมช่วยระบายความร้อนนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็ให้โทร 1669 นะครับ ให้รถฉุกเฉินมารับตัวไปหาหมอโดยด่วนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทันการจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ